สวัสดีครับวันนี้ผมซันนะครับแล้วก็บริษัท D-Link ประเทศไทยเนี่ยก็จะมา แนะนำโปรโมชั่นโดนๆให้กับทุกท่านกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นโปรอะไรนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับไป สำหรับโปรโมชั่นที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่นั่นเองนะครับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถแลกซื้อตัว COVR C1202 ที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ได้ในราคา 1,990 บาทเท่านั้นจากราคาปกติ 3,990 บาทลดกันไปเลยถึง 2,000 บาทเลยนะครับวิธีการแลกซื้อนะครับ ง่ายดายมากๆเลยเพียงแค่คุณลูกค้านะครับนำตัวเราเตอร์หรือว่า Access Point รุ่นเก่าๆของคุณลูกค้าเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่ามันอาจจะเสียแล้วนะครับนำมาแลกซื้อตัว COVR ตัวนี้ได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของทาง D-Link นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปยังหน้าร้านเนี่ยนะครับก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ ต้องขอเกริ่นก่อนว่าการเปลี่ยนมาใช้งานตัว COVR C1202 เนี่ยคุณลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ สำหรับตัว COVR C1202 นะครับจะเป็นตัว Mesh Wi-Fi Router นั่นเองนะครับโดยที่ใน 1 กล่องเนี่ยรุ่นคือ C1202 ตัวนี้จะมีตัว COVR ทั้งหมด 2 ตัวนะครับใน 1 กล่องก็คือตามรูปภาพหน้ากล่องตัวนี้เลยจะมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ ตัว COVR 1202 เนี่ยเขาเป็นตัว Mesh Wi-Fi ที่ว่าใน 1 กล่องเนี่ยพอเรามีเราเตอร์มากกว่า 1 ชุด1 ตัวในกล่องนะครับเราจะสามารถให้ตัวเขาเนี่ยคุยกันเองพูดคุยสื่อสารกันเองได้นะครับ ถามว่าพอเปลี่ยนมาใช้ Mesh แล้วดียังไง พอเราใช้งาน Wi-Fi แบบเดิมๆมานานเนี่ยในบ้านเราอาจจะมีเราเตอร์มากกว่า 1 ตัวใช่ไหมครับอาจจะเป็น 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวก็ว่ากันไปทีนี้ เวลาที่เราใช้งานนะครับ สมมุติว่าในบ้านเรามีเราเตอร์ทั้งหมด 4 ตัว มีชื่อ Wi-Fi เลย Wi-Fi 1 2 3 4 แบบนี้ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเวลาคุณเดินเล่นที่อยู่ Wi-Fi ชั้น1เนี่ยคุณเกาะ Wi-Fi หมายเลข1เนี่ยดีมากเลยสัญญาณแรงมากแต่พอคุณเดินขึ้นไปชั้น2ทำไมมือถือของคุณหรือว่าตัวเราเตอร์ของคุณมันถึงไม่สลับสัญญาณให้โดยที่มันยังคงเกาะตัวที่อยู่ชั้น1อยู่แต่ว่าไม่ยอมไปเกาะตัวที่อยู่ชั้น2นั่นก็เพราะว่าตัวเราเตอร์แต่ละตัวในแบบดั้งเดิมที่เราใช้กันนะครับมันไม่มีการสื่อสารกันนั่นเองนะครับว่าเอ้ยไอตัวนี้อุปกรณ์มือถืออยู่ที่ชั้น1แล้วนะอยู่ที่ชั้น2แล้วนะแบบนี้ไม่ใช่แต่ถ้าเป็น Mesh นะครับ Mesh Wi-Fi เนี่ยเขาจะมีการคุยสื่อสารกันตลอดเวลาว่าเฮ้ย ตัวอุปกรณ์ลูกค้าเราเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วนะเครื่อง client เครื่องมือถือเครื่องนี้อยู่ชั้น1นะมือตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้อยู่ชั้น2นะพอมือถือเดินขึ้นมาที่ชั้น2ปุ๊บมาใกล้ตัวปล่อยสัญญาณตัวที่2เขาก็จะมีการบอกเราว่าเฮ้ย สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ขึ้นมาชั้น2นะสลับไปสิอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีการสลับสัญญาณจากตัวมือถือไปจากที่เราต่อตัวที่อยู่ชั้น1อยู่เนี่ยขึ้นไปยังตัวที่อยู่ชั้น2ให้ทำให้เกิดการใช้งานที่ต่อเนื่องนะครับคือเราเนี่ยจะได้รับสัญญาณ Wi-Fi ที่ แรง ตลอดเวลานั่นเองอย่างเช่น สมมุติผมเดินเล่นเกมจากชั้น1เดินเล่นเกมบนมือถือนี่แหละ ROV อย่างเงี้ยที่เราต้องใช้ปิงต่ำๆไว้ก่อนนะครับเราเดินเล่นจากชั้น1ขึ้นไปชั้น2เพื่อยังเข้าไปยังห้องนอนเราแบบนี้ เดินเล่นอยู่ดีๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบเดิม Wi-Fi พอมันสัญญาณมันอ่อนลง ping มันก็จะเยอะขึ้น ก็คืออาการหน่วงหรือ lag นั่นแหละครับ มันก็จะเกิดขึ้นละ แต่พอมาเป็นตัว Mesh Wi-Fi ตัวนี้ COVR C1202 นะครับ ผมเดินเล่นจากชั้น 1 อยู่เนี่ย เดินขึ้นไปชั้น 2 ตัว COVR เขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยมือถือผมเนี่ยขึ้นไปชั้น2นะให้เอาสลับเอาสัญญาณไปหน่อยแบบนี้นะครับ ผมก็จะมือถือผมเนี่ยก็จะถูกต่อไปที่ตัว COVR ที่อยู่ชั้น2โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่มีค่า time out ในระหว่างที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยจังหวะจะกระโดดบวกหรือว่าจะทำอะไร มันก็จะไม่มีค่า ping ที่มัน spike หรือว่าพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับแบบนี้ ทีนี้ตัว COVR C1202 เนี่ยเป็นสเปคแบบ Wireless AC 1200 นะครับ มีพอร์ต LAN Gigabit เนี่ยให้ตัวละ 2 ช่องนะครับ โดยที่จะมีตัวหนึ่งนะครับเป็น Point A กับ Point B แบบนี้ ตัว Point A เนี่ยจะต้องเชื่อมต่ออยู่กับตัวโมเด็มของทางผู้ให้บริการนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาสายแลนจากโมเด็มของผู้ให้บริการเนี่ยมาเชื่อมต่อเข้าที่ตัวเขาแบบนี้นะครับ จากนั้นไอ้พอร์ตแลนอีกหนึ่งช่องเนี่ยเราสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์สมาร์ททีวีหรือว่าเป็น switch hub ก็ได้เพื่อจะขยายพอร์ตให้มันมีมากกว่า 1 ช่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 400ถึง500 เมกนะครับ ไม่เกินนี้นะ แล้วก็ Wi-Fi ก็จะเป็นแบบ AC 1200 ซึ่งก็จะได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 400 เมกนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปสเปคสินค้าของตัว C1202 แบบคร่าวๆ ง่ายๆ ให้ฟังนะครับ ก็คือตัวเราเตอร์ C1202 เนี่ยเป็นเราเตอร์แบบ Mesh Wi-Fi นั่นเอง โดยที่ในชุดนี้จะมีตัว cover ทั้งหมด 2 ชุดนะครับใน 1 กล่องก็คือตามภาพด้านหน้าตรงนี้ นะ มีความเร็ว Wi-Fi ที่เป็นแบบ AC 1200 นะครับ แล้วก็จะมีตัว Gigabit LAN ให้เนี่ยที่ตัวละ 2 พอร์ตนะครับ โดยที่ในกล่องเนี่ยจะมีตัว Point A กับตัว Point B นะครับ โดยที่ตัว Point A นะครับจะต้องเชื่อมต่อกับโมเด็มของทางผู้ให้บริการผ่านสายแลนนั่นเอง ทีนี้พอร์ตแลนอีกหนึ่งช่องที่อยู่ที่ตัว Point A เนี่ยลูกค้าจะไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือจะเป็น switch hub เพื่อจะเพิ่มพอร์ตให้การใช้งานได้ก็ตาม ส่วน Point B นะครับเราสามารถเอาไปวางตรงจุดที่เราต้องการจะใช้งาน Wi-Fi ได้เลย โดยที่เรายังจุดที่เราจะเอาไปติดตั้งเนี่ยจะยังคงต้องได้รับสัญญาณ Wi-Fi จากตัว Point A มาก่อนนะครับ ก็วิธีการเช็คง่ายๆ เพียงแค่คุณเซตตัวแรกเสร็จปุ๊บเซต Point A เสร็จ คุณเอา Point B ไปเสียบปลั๊กตรงจุดที่คุณต้องการก่อน ถ้าเกิดเปิดเครื่องขึ้นมาไฟเป็นสีขาวติดค้างปกติแบบนี้แปลว่า ตัวจุดที่คุณลูกค้าไปใช้งานตรงนั้นน่ะเขาสามารถรับสัญญาณจากตัว COVR Point A ได้ดีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาเอาไปติดตั้งแล้วปรากฏว่า เอ๊ะทำไมไฟสีขาวมันกระพริบที่ตัว Point B นะครับ นั่นแปลว่าจุดที่คุณลูกค้าเอาไปติดตั้งเนี่ย สัญญาณที่รับมาจากตัว A เนี่ยอาจจะได้อ่อนแล้วมันสัญญาณมันเริ่มอ่อนลงแล้ว ก็เลยทำให้อาจจะ มาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าความเร็วในการใช้งานเนี่ยก็อาจจะลดลงตามระยะทางนั่นเองนะครับ แบบนี้ ตัว COVR C1202 นะครับก็ยังมีเทคโนโลยี Smart Roaming นั่นเองให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาจะสามารถ detect ได้ว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนอยู่ตรงไหนภายในบ้านนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวไปที่ใกล้ใครและใกล้อุปกรณ์ตัวไหนแล้วนั่นเองนะครับเขาก็จะมีการสลับการเชื่อมต่อสัญญาณให้นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เป็น wireless แบบ dual band นะครับ ก็คือมีคลื่น5 กิกแล้วก็ 2.4 กิกแต่ว่าลูกค้าที่ซื้อไปนะครับยังไม่ต้องตกใจ ถ้าเกิดเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บทำไม Wi-Fi มีชื่อเดียว เพราะว่าตัวนี้เขาเป็น Mesh Wi-Fi ครับ เวลาที่คุณเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีชื่อ Wi-Fi ชื่อเดียวอยู่แล้ว แต่ในหนึ่งชื่อนี้มันถูกบริหารจัดการเอาไว้ว่ามันจะมีคลื่น5 กิกกับคลื่น 2.4 กิกนะครับ โดยที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาจะเป็นคนเลือกให้เองว่า มือถือเครื่องนั้นของคุณหรือว่าแล็ปท็อปเครื่องของคุณจะได้การเชื่อมต่อไปที่คลื่น 5 หรือว่าคลื่น 2.4 ก็จะคำนึงจากระยะทางแล้วก็คลื่นรบกวนโดยรอบนั่นเองนะครับ สำหรับโปรโมชั่นตัวเก่าแลกใหม่ที่จะแลกซื้อ COVR C1202 ได้ในราคา 1,990 นั้นนะครับ จะมีระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ 29 พฤษภาคม ไปจนถึง 30 มิถุนายน 2563 นั่นเองนี้นะครับ ทีนี้ การแลกซื้อเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ เพียงแค่คุณนำเราเตอร์หรือว่า Access Point รุ่นเก่าที่คุณไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยไปแลกซื้อได้ที่หน้าร้านตัวแทนจำหน่ายของทาง D-Link นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเนี่ย มีคำถามที่อยากจะสอบถามว่าเอ้ยแล้ว ตัวสินค้าตัวนี้ถ้าเราซื้อไปติดตั้งแล้วจะติดตั้งยากไหมติดตั้งยังไงนะครับ วิธีการติดตั้งคุณลูกค้าสามารถดูได้ที่ YouTube Channel D-Link Thailand เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าอยากโทรมาสอบถามปรึกษาก่อนที่จะไปซื้อสินค้าเนี่ยกับทาง Technical Support ของเราก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 020357200 นั่นเอง สามารถโทรติดต่อได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะบอกไม่สะดวกโทรเข้ามานะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้ที่ Facebook D-Link Thailand Fanpage ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท D-Link นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมโปรโมชั่นดีๆในวันนี้นะครับโอเค วันนี้นะครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมแล้วก็ D-Link ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ